ก็จะมีตรงนี้ 1 ชิ้นที่เป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะ ตรงนี้นี่ตรงนี้คาร์บอนไฟเบอร์นะ แล้วก็ diffuser เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ของ M Performance นะ มาพร้อมกับชุดท่อไอเสียนั้นเพื่อนนะ M Performance ตัวปลายเป็นไทเทนั้นเพื่อนนะโหสวยมาก ชุดนี้แพงไหมพี่นะตัว diffuser
ประมาณ 300,000
ก็คือรวมทั้งเซตนี้ถูกไหมพี่
รวม diffuser ด้วย diffuser ประมาณ 50,000
ชิ้นนี้นั้นเพื่อนนะคาร์บอนตรงกลางประมาณ
ใช่ครับ
50,000 ท่ออีกประมาณ 250,000นั้นเพื่อนนะ
ใช่ ชุดท่อประมาณ 250,000 พร้อมปลาย
ก็คือถ้าเกิดใครอยากได้ทรงนี้ เพื่อนๆก็จะต้องเบิกแบบทั้งชุดแบบนี้เลยนั้นเพื่อนนะโหดมาก
ทั้งคันคันนี้ลูกค้าก็จบอยู่ประมาณ 800,000 กว่าบาทครับ
800,000 กว่าบาทรอบคันไม่ถึงล้านนะพี่นะเนาะ
ใช่ครับ ราคาปกติถึง
อ๋อราคาปกติถึง
อันนี้ก็เป็น Special Price นะครับโปรโมชั่นให้กับลูกค้าของเรา
อ๋อ ครับผม สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม Ball VCK นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้พาไปรับชมเจ้า BMW M2 G87 นะครับ คันนี้เพิ่งใส่ชุดแต่งแท้จากโรงงานเลยนั้นเพื่อนนะเป็น M P รอบคันนั้นเพื่อนนี่เลย เดี๋ยวเรื่องรายละเอียดผมพามารับชมนั้นเพื่อนนะว่าคันนี้จะมีของแต่งอะไรบ้าง แต่ว่ารับประกันเลยว่าสุดแน่นอนเพื่อนของแต่งเกินล้านนะครับคันนี้ให้ดู M P รอบคันนะล้อเป็น CSL ด้วยแล้วผมให้ดูด้านท้ายนิดนึง หลายๆ คนน่าจะยังไม่ค่อยเจอนั้นเพื่อนนะที่ M2 ใส่ชุด diffuser แล้วก็ท่อเป็นทรง M Performance นั้นเพื่อนนะ นี่ให้ดู เซตนี้ 300,000นั่นเพื่อนนะ diff คาร์บอนรวมท่อออกสีนั้นเพื่อนนะ ประมาณ 300,000เพื่อนยังไม่รวม wing เลยนั้นเพื่อนนะ ยังไม่รวมของแต่งต่างๆเลยนะ เดี๋ยวเรื่องรายละเอียดผมพามาเจาะนะว่าคันนี้ M2 G87 มีของแต่งอะไรบ้างสำหรับใครชอบฝากกดไลค์และกดแชร์หน่อยเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้กันแล้วผมไปครับทุกคนไปรับชม BMW M2 G87 กันแล้วผมไปหาทางพี่ณเลยพี่ณสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวคลิปนี้รบกวนมารีวิว
สวัสดีครับ
M2 G87 นะพี่ณ
ได้เลยครับสุดหล่อตัวนี้เลยนะครับผม
ครับผม ครับผมคันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นคอนเซปต์ M Performance รอบคันเลยถูกไหมพี่ณ
ใช่ครับลูกค้าแบบนี้ที่จะแต่งของแต่งแบบของแท้ทั้งคันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ คันนี้คือ M P ออกจากศูนย์มาเลย
ใช่ครับผม
เดี๋ยวเรามาไล่กันนั้นเพื่อนนะว่า
ถอดมาเลย
M2 G87 คันนี้จะมีรายละเอียดอะไรบ้าง อย่างคันนี้ด้านหน้ามีทำอะไรบ้างครับพี่นะ
ด้านหน้านะครับของเจ้า M2 G87 คันนี้นะครับก็จะเห็นว่า ลักษณะแบบนี้คือเป็นลิ้นคาร์บอนแล้วก็ช่องคาร์บอนแบบเต็มเลยนะครับก็จะมีเนี่ยครับสเกิร์ตกันชนด้านหน้านะครับจะออกมาเป็น3ชิ้นนะครับก็คือชิ้นซ้ายขวาแล้วก็ตรงกลาง
ครับ ครับ
center นะครับก็จะเป็นงานคาร์บอนแล้วยกปีกขึ้นมาแบบนี้เลย
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ในส่วนของช่องลมของ Air Duct เนี่ยครับก็คือกันชนด้านหน้าเนี่ยก็จะใส่เป็นตัว M Performance ที่เป็นคาร์บอนเข้าไปด้วยซ้ายขวา
ครับ ครับ
นั่นแหละครับ
กระจังหน้าเดิมถูกไหมครับพี่นะ
กระจังหน้าเดิมนะครับแล้วก็ชิ้นส่วนตรงนี้ก็จะเป็น Black Gloss เหมือนเดิมนะครับก็จะแอบก็จะมีตรงนี้ขึ้นมาอีกนิดนึงก็คือเป็นลิ้นหูลากซิ่งนะครับสำหรับ
ครับ หูลาก
M นะครับก็จะ ติดยึดเข้าไปก็จะเป็นลิ้นสีแดงห้อยออกมาครับ
ครับอ่ะทุกคนผมพามาดูใกล้ๆนะครับว่าคันนี้มีอะไรบ้างก็พวกลิ้นหน้าตรงนี้จะเป็นของ M Performance หมดเลยนะเพื่อนนะก็คือจะเป็นลิ้นหน้า3ชิ้นนะจะมีด้านข้างซ้ายขวาแล้วก็จะมีตรงกลางนะเพื่อนนะก็คือจะแยกชิ้นกันนะครับแล้วก็ตรงนี้ช่องตรงนี้ก็คือจะสั่งแยกถูกไหมพี่นะ
ใช่ครับ
ก็คือเป็นของ M P อีกเหมือนกันนะเพื่อนนะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์เนาะแล้วก็จะมีหูลากที่เป็น M นั้นเพื่อนนะอีกหนึ่งชิ้นนะกระจังหน้าทุกอย่างเดิมนะคันนี้ไฟหน้าทางเจ้าของรถก็มีทำการเปลี่ยนเป็นโมดูลเหลืองนั้นเพื่อนนะคันนี้ตัวสีรถเดิมเลยเป็น Brooklyn Grey ถูกไหมพี่นะ
ใช่ครับ
Brooklyn Grey นั้นเพื่อนนะหล่อมากอ่ะเดี๋ยวเรามาดูอย่างด้านข้างนิดนึงอย่างคันนี้ทางเจ้าของรถก็มีเปลี่ยนล้อด้วยถูกไหมครับ
ใช่ครับลูกค้าไปเปลี่ยนล้อมานะครับเป็นสีทอง
เป็นลาย CSL นั้นเพื่อนนะหน้า
ใช่
19 หลัง 20 นั้นเพื่อนนะช่วงล่างเดิมนะพี่นะเนาะ
หน้า 19 หลัง 20 ใช่ครับ ช่วงล่างเดิมใช่ครับ
ช่วงล่างเดิมนะครับทุกคนแล้วก็เบรกอันนี้ยังเป็นเบรกเดิมนั้นเพื่อนนะ
แล้วก็ เบรกเดิม M2 ที่ติดมาโรงงานก็จะเป็นตัวนี้ฮะ
โอเคครับเบรกเดิม M2 M3 M4 ก็คือหน้าตาเหมือนกันถูกไหมพี่นะ
ตัวเดียวกัน ใช่ครับยกเว้นก็จะเป็นอัปเกรดที่จะมากกว่านี้ก็คือจะเป็นเซรามิก
อ๋อก็ จะเป็นเบรกเซรามิกโอเคจานก็จะเป็นคาร์บอนเลยนั้นเพื่อนนะโอเค
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับผม
แล้วก็จะมีตรงครีบคาร์บอนถูกไหมพี่
ที่ใช่ครับผมก็จะติดเสริมเข้าไปให้ดูมิติรถที่มันมีแบบ คลิปซิ่งนิดนึงนะครับ
ครับผมตรงนี้มันเป็นเรื่อง aero นั้นเพื่อนนะ
ใช่ครับ
ตรงเนี้ยเวลาลมผ่านนั้นเพื่อนนะแล้วมันก็จะไปรับกับตรงข้างหลังนั้นเพื่อนนะด้านท้าย
ด้านท้าย ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวผมไล่ข้างบนก่อนอย่างข้างบนก็จะมีกระจกข้างถูกไหมพี่นะ
กระจกมองข้างครับเพราะว่าทรง M2 ก็จะเป็นทรงคีบอยู่แล้ว
ครับ
จากเดิมเนี่ยก็จะเป็น black gloss เนาะก็จะเปลี่ยนมาเป็น คาร์บอนไฟเบอร์นะครับ
ครับผมก็คือทรงเดิมอ่ะมันเป็นทรงนี้อยู่แล้วแต่ว่าไม่ใช่คาร์บอนนั้นเพื่อนนะแต่ว่านี้คือทางเจ้าของรถก็เปลี่ยนเป็น
ใช่ คาร์บอน
คาร์บอนก็คือเสียเงินเพิ่มนั้นเพื่อนนะ
ใช่
แล้วก็อย่างด้านข้างก็คือจะเป็นสเกิร์ตถูกไหมครับพี่นะ
ใช่ครับก็จะมีสเกิร์ตด้านข้างนะครับสเกิร์ตด้านข้างเนี่ยปกติรุ่นอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นสเกิร์ตแบบยาวเต็ม
ใช่พี่
นะครับแต่พอ M2 เนี่ยก็คืออย่างที่น้องบอลบอกครับเรื่องของ
ครับ
aerodynamic ที่มันจะ
ครับ
ไล่ลงมานะครับก็จะมาสเกิร์ตข้างก็จะมารับลมอยู่ตรงนี้นะครับ
ครับ ครับ
จะมาเป็นครึ่งชิ้นแบบนี้
ครับเนี่ยทุกคนพอลมมันเป่าเข้าตรงนี้นะมันก็จะ มาตามช่องตรงนี้นะเสร็จแล้วมันก็จะเข้ามาตรงนี้เพื่อนๆตรงสเกิร์ตตรงเนี้ยถ้าดูดีๆนะมันจะไม่ใช่แบบเป็นสเกิร์ตปิดทึบนะมันจะเป็นช่องนั้นเพื่อนนะก็คือรีดอากาศออกไปเลยนั้นเพื่อนนะตรงนี้นะเป็นเรื่อง aero เนาะ อันนี้จะเป็นล้อด้านท้ายนั้นเพื่อนนะ
ใช่ครับขอบ20
ด้านหลังจะเป็นขอบ20นั้นเพื่อนนะล้อลาย CSL ไม่ค่อยเจอนั้นเพื่อนนะคนที่ใส่กันนั้นเพื่อนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูอย่างข้างหลังนิดนึงอย่างคันนี้อนาคตก็จะมีเติมตรงนี้ถูกไหมพี่นะ
ใช่ นะครับ แล้วก็ ใช่ก็จะมีคิ้วที่รับเหมือนซุ้มล้อหน้านะครับแต่ว่าอันนี้อะไหล่ก็
ครับผม
part ยังไม่มานะครับก็เดี๋ยวรอค่อยมาเติม
โอเค ครับอ่ะเรามาดูชุดหลังนิดนึงเพื่อนต้องบอกเลยว่าหลายๆคนน่าจะไม่ค่อยเห็นกันนั้นเพื่อนนะใน
นะครับ
M2 ถูกไหมพี่นะ
ใช่ใช่ครับ
ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีใครที่แบบจัดเต็มขนาดนี้นะเดี๋ยวพี่นะไล่ผมหน่อยว่ามีอะไรบ้างพี่นะ
โอเคครับก็กันชนท้ายนะครับเริ่มจากกันชนท้ายก่อนแล้วกันนะครับก็จะมีชิ้นที่เขาเรียกว่าเป็นคิ้วใต้กันชน
ครับ ครับพี่
นะครับชิ้นนี้จะมาแยกกันกับชิ้นตัวคิ้วของกันชนหลัง
ครับผม
นะครับซึ่ง ก็จะเป็นเรื่องของ เปลี่ยนมาเป็นคาร์บอนนะครับ M Performance คาร์บอนทั้งหมดทั้ง
ครับ
2 ชิ้นนะครับ ซ้ายขวานะครับ
ครับ
แล้วก็คันนี้นะครับก็มีเรื่องของ diffuser หลังที่เป็น M Performance
ครับ
จับคู่ match กับตัวท่อ M Performance นะครับ
ครับ
เพราะว่าของเดิมเนี่ยท่อหลังของ M2 เนี่ยจะออกซ้ายขวานะครับ
ใช่เป็นสี่ท่อซ้ายขวา
ใช่ แต่พอลูกค้าสั่งที่เป็นชุดท่อ M Performance เข้ามาแล้วเนี่ยก็จะมาออกตรงกลาง
ครับ
ทั้ง 4 ท่อนะครับ แล้วก็พร้อมปลายไทเทเนียมนะครับจากโรงงานมาเลยนะครับ
ครับผม
แล้วก็ diff คาร์บอน
ครับผม
นี่คือชุดท้ายด้านล่าง
ครับซึ่งถ้าเกิดเราอยากได้ท่อทรงนี้คือเราก็จะต้องสั่ง diffuser ด้วยถูกไหมพี่
เปลี่ยน diff ใช่ครับผม เราต้องเปลี่ยน diffuser ด้วย
อ๋อโอเค ทุกคนผมไล่กันนะก็จะมีตรงนี้1ชิ้นที่เป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะตรงนี้นี่ตรงนี้คาร์บอนไฟเบอร์นะแล้วก็ diffuser เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ของ M Performance นะมาพร้อมกับชุดท่อไอเสียนั้นเพื่อนนะ M Performance ตัวปลายเป็นไทเทนั้นเพื่อนนะโหสวยมากชุดนี้แพงไหมพี่นะตัว diffuser
ประมาณ 300,000
ก็คือรวมทั้งเซตนี้ถูกไหมพี่
รวม diffuser ด้วย diffuser ประมาณ 50,000
ชิ้นนี้นั้นเพื่อนนะคาร์บอนตรงกลางประมาณ
ใช่ครับ
50,000 ท่ออีกประมาณ 250,000นั้นเพื่อนนะ
ใช่ ชุดท่อประมาณ 250,000 พร้อมปลาย
ก็คือถ้าเกิดใครอยากได้ทรงนี้เพื่อนๆก็จะต้องเบิกแบบทั้งชุดแบบนี้เลยนั้นเพื่อนนะโหดมากอ่ะเดี๋ยวเรามาดูอย่างข้างบนอย่างข้างบนก็คือเป็น
ครับ
wing ถูกไหมพี่นะ
เป็น wing หลังครับ อันนี้ก็มาเป็น M Performance นะครับ ที่เป็นถูกยกขึ้นมานะครับM2
ครับ
เดิมเนี่ยจะมีสปอยเลอร์หลังเล็กๆ ติดอยู่ที่ฝาโปร่งนะครับเราก็ต้องถอดตัวนี้ออกนะครับ
ครับผม ครับ
แล้วเราก็ ติด wing หลังเข้าไปนะครับ wing หลังตัวนี้นะครับ
ครับ
มันจะเป็นการเจาะตัวถังเข้าไปด้วย
ครับ
นะครับ มีการเจาะนะครับ แล้วก็จะมีตัวประกอบที่ยึดนะครับ ของแท้มันจะยึดเพื่อเวลาแรงลมสัก
อ๋อ
200 กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ไม่ต้องห่วงเลยครับไม่มีสั่นแน่นอนนะครับก็จะ
ไม่สั่นแน่นอนถูกไหมพี่ครับผม
ติดสปอยเลอร์หลังเข้าไปด้วย
ครับ เป็นคาร์บอนทั้งชิ้นเลยนั้นเพื่อนนะแพงไหมพี่นะ
เป็นคาร์บอนทั้งชิ้น
wing ทรงนี้
ประมาณ wing ทรง wing M Performance ทรงนี้เหรอครับ
ครับ
คิดว่าน่าจะอยู่ราวๆประมาณ แสนกว่าบาท
ประมาณแสนกว่าบาท
130,000
ราคาก็น่าจะไล่กับพวก M Perf ที่เขาใส่กันถูกไหมพี่ที่มันจะเป็นขาขึ้นมาเนาะอ๋อโอเคโอเค
ถูกต้อง ใช่ครับใกล้เคียงกันตัวนั้นแต่ถ้าเป็นขายกขึ้นมาประมาณสัก 140,000 150,000 ตัวนี้ก็จะ
ครับ ราคาก็จะไล่ๆกันนั้นเพื่อนนะโอเคแต่ว่าทรงนี้ก็ไม่ค่อยมีใครใส่นะใน
soft ลงมาหน่อยหนึ่งใช่ครับ
M2 นั้นเพื่อนนะ
ใช่
ใช่ไม่ค่อยมีใครใส่กัน
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับผมและอย่างตรงนี้
ตัวนี้ก็จะเป็น roof หลังคา
เป็นรูปหลังคา
ใช่ครับ ก็จะต่อคิ้วกระจกขึ้นมาก็เป็นของ M Perf ด้วย
อ๋อ อันนี้ก็คือ
Black Cross
สั่งแยกนั้นเพื่อนนะ
สั่งแยกครับ
หลังคาคาร์บอนอันนี้คือเดิมรถ M2 อยู่แล้วนั้นเพื่อนนะ และอย่างภายในคันนี้มีทำอะไรไหมครับพี่นะ
ภายในคันนี้เดิมๆเลยครับ
ก็คือเดิม
ใช่เพราะว่าชุดภายในคาร์บอน
M2 อยู่แล้ว ครับ
M2 ก็มาจากโรงงานอยู่แล้ว
อ๋อ
trim พวงมาลัยที่เป็น M แล้วก็เป็น
ครับ
trim แบบคาร์บอนก็มาจากโรงงานอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋อนะคือติดรถมาอยู่แล้ว
ค่อนข้างเต็มอยู่แล้วใช่ครับ
อ๋อก็คือไม่ต้องไปเสียค่าใช้จ่ายสั่งเพิ่ม
ใช่ใช่ครับ
ครับผม
ภายในค่อนข้าง full อยู่แล้ว
คันนี้ของแต่งก็น่าจะมีแค่ภายนอกที่เป็น M Perf ถูกไหมครับ
ใช่ใช่ครับผม
ครับผมเดี๋ยวเรามาสรุปราคานิดนึงพี่นะอย่าง M2 G87 คันนี้ของแต่งประมาณเท่าไหร่อ่ะพี่นะ
ทั้งคันคันนี้ลูกค้าก็จบอยู่ประมาณ800,000 กว่าบาทครับ
800,000 กว่าบาทรอบคันไม่ถึงล้านนะพี่นะเนาะ
ใช่ครับ ราคาปกติถึง
อ๋อราคาปกติถึง
อันนี้ก็เป็น Special Price นะครับ
อ๋อ
โปรโมชั่นให้กับลูกค้าของเรานะครับ
ครับผม อ๋อ โอเคโอเคได้เลยเพื่อนอ่ะเดี๋ยวพี่น้าฝากช่องทางอะไรต่อทางยูโรป้าหน่อยพี่นะ
ได้ครับก็ตอนนี้นะครับโชว์รูมยูโรป้ามอเตอร์ของเรานะครับ ก็ย้ายมาอยู่ที่ถนนพระนกพุทธมณฑลแล้วนะครับก็เพื่อนๆเข้ามาได้นะครับ
ครับ
โชว์รูมใหม่ของเราก็จะมีทั้ง BMW
ครับ
แล้วก็ M Power แล้วก็มินิด้วยนะครับก็พร้อมให้บริการครบทุกช่องทางเลยครับ
ครับผม ครับผมได้เลยพี่นะวันนี้ผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ได้เลยขอบคุณครับ
นี่นั้นเพื่อนคลิปนี้พามารับชม M2 G87 ที่ใส่ชุดแต่ง M Performance แท้จากโรงงานเลยนั้นเพื่อนนะคันนี้ของแต่งโดยรวมก็ถ้าเกิดเป็นราคาปกติผมว่าก็เกินล้านแน่นอนนั้นเพื่อนนะเฉพาะชุดหลังอะที่เพื่อนเห็นนะก็เกิน 300,000 แล้วนั้นเพื่อนนะเฉพาะชุด diffuser รวมกับท่อ M P นั้นเพื่อนนะอันนี้คือยังไม่รวมราคาตัวล้อเลยนั้นเพื่อนนะประมาณนี้นะครับ ก็เป็นว่าใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเดี๋ยวคลิปหน้าจะไปถ่ายรถรุ่นอะไรก็สามารถกดติดตามกันมาได้นะหรือว่าใครที่มีรถสวยๆก็ส่งรูปกันมาได้ที่เพจ Ball VCK นะครับวันนี้ขอตัวลาไปครับผมบ๊ายบาย
It's what you do to me. I'm wrapped around your finger and I can't stop.